จัดการชีวิตของ
สีหน้าตาเนาะ
ไว้
ทาใต้ตาเอาเอาดำๆนะ
ลงจากโซฟาเดี๋ยวนี้เลย
เอามา
หาอะไรมี
เอาแปลงแหน่
เออหมอจะใส่อยู่เราแหงเราแหงเป็นคนกลุ่มตาดำอยู่
นี่มิเคลล่าน่ะสุดยอดแต่มันก็มีช่องว่างให้คนรักได้ เหมือนกันเลยนะ
แต่ผมกับเขาเจอเอเลี่ยนมาด้วยกัน
ฮะจะใช้พวกนี้ได้
มันบอกออกอ่ะ
เอาแปลง
เอาแปรงมา มันจะเป็นแปรงสีนั่น ใช่ปะ นั่นแหละมาหลุด
พ่อผมรู้มันยากผมไม่เหมือนคู่อื่นโอเค เดี๋ยวนะครับ อ๋อไทยและโซมา
อีกสองอาทิตย์คงเป็นพอลล่า
บอกดีๆนะ
ไงจ๊ะคนสวย
ฉันโทรมาบอกเลิกแซม
จริงสิชัวร์เหรอน้ำเสียงไม่หนักแน่นเลยนะ
ช่วยอย่างแรงโอเคเลิกกันแล้วฉันไม่จำเป็นต้องไป
อย่าเพิ่งเมิน
ว้าวเกือบหนักแน่นใช้ได้แล้วล่ะ ขอบอกนะผมเตรียมชุดอุปกรณ์รับทางไกลให้ด้วย ใช่มีเว็บแคมได้แชทกันทั้งวันทั้งคืนวิกวิกกี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีของที่ระลึกจากเหตุการณ์สำคัญของเราที่พูดดังไม่ได้มีเพลงเทียนอะไรอีกหลายอย่าง
ฟังดูดี
เอาดี
อย่าเพิ่งเมิน
เสื้อที่ผมใส่ไม่ได้เสียงชั่ว
เน่าทั้งขาดเป็นเก็บไว้อีกเลย
ไม่เก็บได้ไง
ๆคือยาวแท้
หลังเรื่องมันด้วย
เสียงมั่นใจจังเลยนะ
เปล่าตรงกันข้ามเราเล่นของสูงเลยลงทุน
ที่ระลึกพวกนี้จะทำให้ฉันไม่เปลี่ยนใจจากเธอ
น่าจะไปด้วยกันนะ
แม้ บิดาวัยรุ่นใจร้อน
บ่ได้พักบ่ได้ผ่อน
ฉันเอาตัวรอดได้
ฉันได้ยินนะ
ขอโทษครับพอดีผมทำเด็กคน ไอ้ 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 ขอเงินส่งมาได้ ไอ้ครับ
บ่มี
ไอ้ผมผมหิวข้าวจริงๆครับไอ้
อ๋อเดี๋ยวนะ
พี่การรอหน่อยนะพ่อบอกว่าสามทุ่ม
มิเคล่า เหมือนจะมีชิ้นส่วนเดอะคิวติดอยู่ที่เสื้อ
เพลงอย่างฮะเพลงหมอลำไหมบ่ได้ลองโดนดีลืมหรอก แต่ว่าเพลงอย่างแน่
เอาเมเล่
ไม่เลยอย่างกุหลาบแดง
เมเล่หมอลำบอพี่ไปเมเล่หมอลำ
เมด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  เมด
เมเล่หมอลำ
ขอบคุณพี่ก้าวครับ อืมอย่างอีก อืม ว่าคำสั่ง น้องทาปากให้พี่อัพหน่อยครับ เอามาเลย
ครับ
เอามาเลย เอาลิปแปรงมา แปรงอันนั้น
ทำไมต้องเป็นผมอ่ะ ไม่เจ็บ
บอกเอาใส่อันนี้ดีกว่าจังเลย เอามา
อย่าหัวไหมล่ะเอาดีดิ
<laughs>
เนาะ หนึ่งสองสาม
อย่าหัว เอาอย่าหัว
เอาดีดี
มาดี
พ่อเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง
ๆจับมือ
กลับลงรถ ขาดแล้วไปในโรงรถดีๆเงียบๆขอร้อง
โอ้ตะเข็นหนึ่งที โอ้ตายแล้ว
กลับเข้าโรงรถเดี๋ยวนี้
อยู่นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
เรื่องสำคัญ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
บอกนะเอาเศษเหล็กคิ้วนี้ไป เก็บไว้ในกระเป๋า
แม่พี่พี่ขอคุยหน่อย
ครับ
ไงจ๊ะมิเคล่าผมหายไปหย่อม
เตาไฟเก่ามันคงไหม้
แล้วแต่ว่า
ก็แบบเขาไม่ได้สีตาซะมีล่ะ
แม่ไปขออยู่บ้านที่มีอิตาลีสเต็กแต่ง
ครับครับครับแม่
วันนี้ขอไปอัพเต็มขอไปอัพเต็มเต็มหน่อยนะ
นี่อารมณ์อย่าเปิด
ทุกคน
เดี๋ยวรัฐบาลจัดการ
วันนี้ขอเจ้าของไลฟ์เต็มๆเลยนะ
เออจะ
เพราะว่าเพราะว่าจบไลฟ์นี้เราจะไปเซเว่นกันนะทุกคนอย่าลืมนะเรามีภารกิจไปเซเว่นกันต่อนะ
เจ้าคืองอปลาเนี่ยนะไอ้
เหมือนโจ๊กเกอร์เออจริงเหมือนโจ๊กเกอร์จริง
งอปลาเจ้าเกยเสย
สวยแล้ว
เงาะปลาต้าเออโรจนาโรจนาเล่าไก่
บีขอคุยเรื่องมหาลัยหน่อยโอเค
รจนา
ฉันไปรอข้างนอกนะ
เสียงที่ดังมากนะ
กะจะบอกตั้งนานแล้วแต่ว่า คือประเด็นคือเด็ก
ว่าแมน
เขาห้ามมีรถอะ เข้าใจถ้าฉันจะเอาไปมันก็เอาไปได้แต่ไม่ใช่
สมองลูกไวได้มากกว่าที่แม่คิด ด้วยสฟิงโกไมอีลิน
ไปท่องอวกาศกัน
บักตาอัปปนา
อืมทำไมผมต้องโดนแข่งเนี่ย
หน้าเพื่อนยาก หน้าที่ของการ
ก็เพลง
เอา
อันนี้เราจะได้
สังทองลองใจรจนาดิ
อย่าไม่เอาหน้าบีอย่าบีบหัวใจกันนะ
สังทองลองใจรจนา สังทองลองใจรจนา
สังคังโอสังทอง
ว้าว เดี๋ยวเขาสร้างให้ใหม่ ไม่เงินประกันก็ภาษี
อืมคือขึ้น
ไม่ต้อง
เลอะเทอะไปหมด
นี่ไม่ต้องนะ
อะไร
โอเคแล้วล่ะ
อุ้ยโน่น ไม่มีฉันเธอจะ
แป๊บนะครับ
ได้
เธอคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
แล้ว
ฉันทำเพื่อเธอได้ทุกอย่าง
แล้วแฟนเขาต้องบอกรักนะเด็กโง่แน่เลย
ลุยเลยลูก
เชียร์ด้วยค่ะ
ฉัน
มาเอ้ยเอ้ย เราก็มาเจอเสน่ห์แล้วมั้ง
ทุกคนเราจะให้ต้าวหยองโดนแค่นี้ไม่ได้นะทุกคน เราต้องเอาแบบหน้าขาว
เอาคืนเต้าหน้ากากไม่เอา มางามแท้ ละทางฟ้ากะบอทอ มีแฟนแล้วบอ นอนอ รจนา
ๆอย่ามา มันมีสัก แล้วล่ะ
ตลอดแล้ว
มีแล้วอายก็บ่ว่า ปากมา
ยองขอดู
อายก็สิเอา เว้าจังซี่
อะไร
น้องยองดูชอบไปเลย
อ๋อดูซอง กุหลาบแดง ในสามชาติดี เอาอีกแล้วลูกชายเอา เอาคืนให้อา ดีกว่าน้องมองพี่เอกไม่ต้องพี่เอกไม่ต้องพี่เอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พี่ครับ พี่ครับได้โปรดครับ
ไม่ต้องไม่ต้องพอแล้วผมแค่นี้แหละ
ผมจะผมจะสั่นซึ่งพี่ทำไม
กุหลาบแดงกำลังอากำลังบานที่อายส่ง ละมอบให้แม่ชมยงดำรงความรักไว้ไว้หลังมาเด้อ พี่ขอฝากให้เจ้า และพี่ขอฝากให้เจ้า ตั้งเมื่อมันย่ำไกล เมื่อนาไล มันเกินส่งคืนอย่ารอช้า ไปสิแตว มาเออ เชื่อเชื่อ พี่ไม่ต้องส่งมานะ ให้ผมแกล้งแค่เอาคนเดียวพอ สวัสดีพระเอกเบนซ์สุภาชัย กุหลาบสีแดงที่มอบ
วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ เป็นคิดถึงแต่ไม่มีวันลืม
กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณเพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจ เบาๆเมื่อยามกูเศร้ามันคงผ่อนคลาย กุหลาบเหี่ยวมาต้องมอบให้กูเด้อวันนั้นพี่เบน คณะเสียงไรเรคคอร์ดครับเติมเงินซื้อแมว ผมว่าต้องเติม
ใส่วันที่สิบสี่กุมภานั่งกับน้องเกเซอร์เธอดอกไม้มาไว้เสียง
ผมว่าต้องเติม หนวดไม่เอาแล้วแบบ
จุดไก่มาห้องนั่งคุยกันแก้หัวมือตักกับขึ้นด้านล่างได้จำได้หรือว่าลืมนะบอถ้าเธอไปพอคนนั้นแม่ใคร
ทาเปลือกตาแห้ง ให้มัน
บอกจะได้กุหลาบสีแดงบอกในวาเลนไทน์
ทาเปลือกตาทาเปลือกตามันก็เลยบ่ชัดปานใด แม่นครับเฮ้ยมาเอา ไม่เอาไม่เอามันมันชัดอยู่ใน
กระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทรา จะหล่นลงพื้นดิน
ไม่ที่มีของคอยต่อไป แม้มันจะไม่รู้สึกความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนของฉันเจ้าจงคืนมา พี่ยศมาแล้ว
ที่มาแล้วสารเก่า
ตามใจกันหนุ่มเหมือนเดิมครับพี่ยศตรงนี้เลย ครับ
ขอบคุณพี่นัทสุรศักดิ์ครับ
อันนี้มันจากบาทเนี่ยพี่นัทมันกี่บาทมากกว่าพันห้าได้ไหมได้เลยครับมากกว่าพันห้าให้ทำอะไรก็ไปแต่ว่าวันนี้เรามี ถ้าเราแต่งไปแล้วเราลงไลฟ์ก็จะไปแบบหน้าแต่งแบบ
เซเว่น
แบบที่ทุกคนแต่งให้ไปเซเว่น
เป็นอย่างต่อ
ไอ้นั่นส่งมาจากบาทมาหันเนี่ย
จากจักเรียนจักเรียน
เออจากเหรียญ
เอาพี่พี่รอด มันบอก
ลองว่าเป็น
รอบ ก็ต้องหักไหม
บอกคนโสดจังเอ่ยสองเก้าเก้า รอดไปสองเก้าเก้า มันไม่มีสองเก้าเก้า ทาเบปากทาปากกาดำพี่นัทนี่พี่นัทส่ง
ขาดอีกห้าร้อย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค สัมผัสความ luxury เหนือระดับ กับสินค้าพรีเมียมที่คุณห้ามพลาด กับสินค้า rare item
พี่นัทส่งไอ้ส่งปัญหาเรื่องเอาติ ให้ผู้ใดแต่งไงไป แต่งไงอัพหรือแต่งไงผม อันนี้เท่าไหร่นี่ เป็นเท่าไหร่เออหงเท่าไหร่ หงจะบาทเออ มันจะมีเจ็ดเก้า เก้าเป็นอะไรหรือเปล่าผมจำไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
เอาสีไหน สีดำ
ดำเขาบอกว่าเป็นปากกาดำแม่นบอ หนึ่งเก้าเก้ามีไหม
ปากกาดำเบ๊ปาก เดียวเด้อ มานี่อยู่ซื่อๆอย่ากระดุกกระดิก อย่ากระดิ่งกระดิ่ง อย่ายิ้ม
อ่าที่ข่อยก็แล้วกัน ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดได้
อดคิดไม่ได้ พระเจ้าสร้างคนจากรูปลักษณ์พระองค์ ใครสร้างบอดี้
ท่านนายพลปีนี้หน่วยรบพันธมิตรของเราเผชิญกับการบุกของดีเซปติคอนส์หกครั้งหกครั้งในพื้นที่หกทวีป เห็นชัดว่ามันกระจายไปทั่วโลกหาบางอย่าง และการเผชิญหน้าเมื่อคืนก็ได้ทิ้งคำเตือนไว้
ต้องท่า ต้องให้ยืม
ฟอลเลนจะกลับมาใหญ่อีกครั้ง
ฟอลเล่นเหรอมันคืออะไร
อยู่ซื่อๆอย่าเพึ่งเบิ่ง
ยังไม่ทราบที่มา ปุ่มระวัดหนึ่งเดียวบนเผ่าพันธุ์เราที่บรรจุอยู่ในออสปาร์ค
มันสิบ่แล้ว มันต้องเอามือเกี่ยวมันบ่
ที่ถูกทำลายไปพร้อมกัน
เดี๋ยวช้าก่อน เนี่ยเอ่อเจ้าเนี่ยที่เรียกว่าออสปาร์ค